It's Construct Productions. Hey.
ชั้นเจ็ดค่ะ Seventh floor. ลิฟต์กำลังลงค่ะ
สวัสดีครับนิเวศ Vlogger เราจะมาพาพบกับใครวันนี้ โปรดติดตามชมครับ เอาละครับผม มากันครับ และเราก็มาถึงห้อง สักที สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
เอกครับพี่ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ถ้าตั้งแต่ปี สี่สอง ที่เข้ามาก็ปัจจุบันก็น่าจะประมาณปี ยี่สิบ ปีแล้ว
แล้ววันหนึ่งพี่ทำอะไรบ้างครับ ตั้งแต่เช้าเลยพี่ ในการทำงานของแต่ละวัน
เวชนิทัศน์น่ะ มันแบ่งออกเป็นประมาณสี่ฝ่าย ก็คือฝ่ายถ่ายรูป กราฟิก ตัดต่อ แล้วก็ ฝ่ายโสตห้องประชุม อย่างพี่เนี่ยพี่อยู่ฝ่ายโสตของห้องประชุม สิ่งที่พี่รับผิดชอบก็คือห้องประชุม ทั้งหมดน่ะที่พี่รับผิดชอบอยู่ประมาณแปดห้อง ซึ่งเราอ่ะเป็นฝ่ายสนับสนุน ทางด้านการเรียนการสอน ทางด้านการอบรม แล้วก็การจัดประชุมต่างๆครับ สิ่งที่เราเตรียมเนี่ยก็คือจะเป็นเตรียมจุดหลักๆแล้วก็คือจะเป็นเครื่องเครื่องฉายโน้ตบุ๊กเครื่องเสียง ซึ่ง อันนี้มันปกติที่เราที่เราเตรียมให้ทางการทางห้องประชุม แต่ทุกวันนี้ด้วยสถานการณ์โควิดอะ เราก็ ต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นการประชุมผ่านระบบ teleconference ครับ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเรานะ เราก็ต้อง อทำให้ระบบการ teleconference ในการประชุมเนี่ยสามารถทำได้
อ่าแล้วโควิดเราก็ทำ conference กันแล้ว เจอปัญหาไหมครับว่า ตอนเนี้ย conference เป็นเรื่องใหม่ที่เราต้องทำใช่ไหมครับ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนใหญ่ teleconference เราก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เสียงสะท้อนที่เกิดขึ้น ในห้องประชุมเอาเราก็ต้องมีเทคนิคนะที่จะที่จะต้องใช้ เพื่อจะได้แก้ไขในห้องประชุมได้ จะได้ไม่เกิดเสียงอย่างนี้เสียงสะท้อนในห้องประชุม
แล้วก็ระยะเวลา ยี่สิบ ปีครับที่พี่อยู่ที่นี่มาพี่ เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือคนแปลกๆอะไรแปลกๆในการทำงานที่นี่ป่ะครับ
แปลกๆเลย เรื่องผีนี่ คุณไม่ได้ถามเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็
<laughs> มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ
ก็ อ่าครับ
ก็เราก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะเหมือนจะมีเขาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วในห้องประชุมที่เราเรื่องเกินเลยนอกจากหน้าที่เราก็คือส่วนใหญ่เราจะเก็บของ เก็บของที่มีคนมาร่วมประชุมอ่ะ ในในห้องประชุมอ่ะแล้วเขาลืมของไว้ iPad มือถือโน้ตบุ๊ก เสื้อผ้า แล้วก็กระเป๋าตังค์ กุญแจรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เรายังเคยได้เลยยังเคยเจอส่วนใหญ่เราก็จะพยายามพยายามตามหาเจ้าของแล้วก็ส่งคืนให้เขา ก็ส่วนใหญ่เราก็จะได้ได้ความ ขอบคุณ
อืม
แต่ก็มีมีบางส่วนเหมือนกัน ที่เขามองว่าเราอ่ะ เหมือนเป็นคนร้าย
อืม
มาจ้องจะขโมยของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งอาจมันก็เลยทำบั่นทอนในการทำงานของเราไป เราก็เลยไม่ค่อยกล้ายุ่งกับของที่เจอเท่าไหร่
แล้วก็ แล้วก็ความสำเร็จ ยี่สิบ ปีนะครับพี่ ที่พี่ภูมิใจกับอาชีพที่เป็นนักวิชาการโสตที่ทำอยู่เนี่ยพี่
น่าจะเป็นความพึงพอใจที่คนที่มา
ความ
ใช้บริการเราแล้วเขาพอใจกับงานที่เขามาจัดที่เราแล้วสำเร็จลุล่วงไปได้ทุกงาน นั่นทำให้เราก็รู้สึกพอใจภูมิใจไปด้วย
ครับแล้วพี่มีอะไรอยาก บอกเด็กที่จะมาทำงาน ใน ของโสตห้องประชุมเนี่ยควรรับมืออะไรบ้างแล้ว ควรต้องทำยังไงบ้างอะ
จริงๆแล้วเรา เราพูดบอกกับน้องๆหรือบอกทุกๆคนที่อยู่ใกล้ๆเราเสมอนะว่าการทำงานคือการแก้ปัญหา ฉะนั้นเราต้องรู้จักในการแก้ปัญหา รู้จักที่จะ เรียนรู้ เพราะว่าในการทำงานแต่ละอย่างอ่ะบางทีพอ ในยามฉุกเฉินแล้วอ่ะเราจะสามารถ เราต้องสามารถทำให้งานตรงนั้นอ่ะสำเร็จได้ ผ่านไปได้ ใน ในช่วงเวลาที่ที่จำกัด
ก่อนวันนั้น สองเราผูกพันคล้ายเพื่อน เธอเคยเตือน ให้คงดังเพื่อนรักไว้ แต่ในใจ คอยหวังให้เราผูกพันกันมากกว่าเพื่อนดี จึงให้เธอทั้งใจ ใช่ไหม ที่ฉันห้ามใจไม่อยู่ คงน่าจะรู้ ที่ทำเพื่อคำว่ารัก แต่คำที่เธอ คอยยั้งคอยห้ามใจฉันมันยิ่งกว่าเชื้อเพลิง ที่เคยเผาใจ เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ ถ้าเลือกจะไป แค่บอกความจริงเท่านั้น อย่ามาฆ่ากันด้วยคำว่าดีเกินไป
เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเวช VLOG เวอร์ อี พี สอง แล้วครั้งหน้าเราจะพบกับใครที่ไหนยังไง โปรดติดตามชมตอนต่อไปครับผม ครั้งนี้น้องเบสขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฟังดูเหมือนรายการไลฟ์สดไอ้เนี่ยที่มีผู้หญิงคนที่ไลฟ์ไลฟ์สดขายของอะ อะไรนะ
เขาเลยแม่งคนที่เขา
คุณแม่ขาคุณแม่ขา
เออฝากอะพี่เรามาใคร อ๋อ อืม ยำแล้วกัน อืม ยำมันก็ได้เราคิดไม่ออกจะกินอะไรยำแหละ
ยังไงเนี่ยทำไมเขาไม่ยอมโชว์สไลด์
ยำวุ้นเส้นเออหรือถ้ามีสัตว์เองก็เอาใส่เออยำแล้วก็ได้มา อืม
หมอไม่ยอมแชร์ครับ ขอไปดูกันนะ